ท่านี้นะ ท่านี้สวย
ผมสีดอกเหล้าเรือจ้างลำเก่า
สีดำ
ไว้เกษียณ
ไว้เกษี ยณ
บรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียน อาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพัน จนปัจจุบัน60,000กว่า สอนศิษย์ให้ฮู้การศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการ เป็นครูรุ่นเก่า รุ่นตั้งบ้าน เอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้บ่บุนอชีวิตครูไว้ เกษียณ ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์ แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วง จะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคราม วางชอล์กเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วง จะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายคราม วางชอล์กเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ค่ะ